เราจะมารีวิวห้าร้านโดยการบอกแบบหมดเปลือก
คือมันจะเป็นรสชาติน้ำแกงเหมือนน้ำแกงต้มกระดูกหมูที่มีกลิ่นหม่าล่าแล้วมันก็มีความเผ็ดแล้วก็รสชาติอูมามิ
อุ้ยอันนี้น้ำซุปหวาน เออราคาแอบสูงนะข้างหน้าไง
เฮ้ย
เล่นอะไร
ก็ขอให้ป้าหายนะคะแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อืมอร่อยมากอย่างเราตักอย่างนี้ให้ปั๊บเนี่ยเขาเรียกลูกเขยให้หลานใช่ป่ะ
เราเป็นลูกเขยเหรอพี่กับพี่กับ
ร้านนี้สูงถ้าเกิดว่าไม่ใช่มัดขุยใส่หน้าโบเลยนะ
หกร้อยหกสิบสองค่ะ
ตะโมเดียวเนี่ยนะชาไง
แล้วก็ อันนี้ที่เราอะ
เดี๋ยวพวกขอเผาม้าก่อน
ยังไม่ตาย
อุ้ย bowkanyarat เย้ ทุกคนสวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง bowkanyarat อีกแล้วนะคะชิมุย
กินหวย
หวยออกอะไรหวยออกอะไรรถสุธีใช่ไหม
รถสุธีสามตัวเลย
แล้วมีการเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอะไรวะแล้วน่าโกรธเลยนะสุธีสามตัวตรงเลยไม่ยอมบอกคือมันบอกไม่ได้ลุงน้อยมันคือการเดา
โบเลยบอกว่าให้ลุงน้อยอ่ะหยุดเล่นหวยสักพักนึงจะบอกว่าอะไรปะเดี๋ยวจะหยุดสักสิบห้าวัน
ก็คือวันนี้เราอ่ะเป็นสายหม่าล่า lover มากๆเลยนะคะ insert คลิปเลย TikTok ปิ้ง เป็นยังไงชีวิตเป็นยังไง
ชีวิตดีดี
ความจริงโบชอบกินหม่าล่าอยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่มันเป็นคลิปแบบนานๆนานๆที่โบอ่ะทำหม่าล่ากินเองอ่ะ หืม ทุกคนเส้นยังไม่สุก ทุกคนคะแซ่บมาก อ๋อมันลวกคอ ก็นั่นแหละตั้งแต่คบกันใช่ปะ
คือโบชอบกินหม่าล่าอยู่แล้วแล้วคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หม่าล่า lover คือสุกี้จินดามาใช่ปะก็ lover ไปหมดเลยแล้วคราวนี้เราก็ไปกินมาหลายร้านทุกคนแต่ร้านที่ถูกใจเราจริงๆเลยนะก็จะมีอยู่ไม่กี่ร้าน
คือถ้าถูกใจสุดๆเลยก็คือ ซี โอ เค อะอร่อยแล้วก็ร้านที่ถูกใจอีกเนี่ยมันก็จะแบบรสชาติคล้ายๆกันที่เหลือแต่ ซี โอ เค คือมันเข้มอะมันค่อนข้างเข้มข้นซึ่งโบชอบเพราะโบชอบอะไรเผ็ดๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยคัดมาแล้วว่า
ให้น้องๆคัดนะซึ่งโบไม่รู้เลยนะว่าร้านที่น้องๆสั่งมาเป็นร้านอะไรบ้าง
เราจะมารีวิวห้าร้านโดยการบอกแบบหมดเปลือกว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนรสชาติจืดไปเข้มไปเราจะพูดหมดเลย
แต่เราจะไม่รู้แบรนด์นะคะว่าแต่ละแบรนด์คือแบรนด์อะไรเพราะว่าโบอยากลอง challenge เต็มเพราะกินหม่าล่ามาเยอะมาก
ก็เลยซื้อแบบว่าซื้อแบบ Delivery ที่เป็นแบบหม่าล่าถังอะมาลองดูว่าจะเป็นร้านไหนบ้างนะคะซึ่งโบไม่รู้เลยนะว่าร้านไหนแต่สิ่งที่โบรู้คือร้านเดียว Hot Pot Man แต่กดไม่ทันเดี๋ยวโบ insert คลิปให้ดูค่ะ นี่คือบรรยากาศในการ เพชรเร็วเพชร
หมดแล้วเหรอปิดร้านแล้วเหรอ
จริงเหรอ
เขาปิดร้านแล้วป่ะ ปิดร้านแล้วดิ
ไม่มันอยู่อันนี้แล้วมันอยู่ในตะกร้าแล้ว
ปิดแล้ววะ
ร้านปิดแล้ว
อะไรอ่ะจริงเหรอ Hot Pot Man อะนะ
ปิดแล้ว
เลือกเยอะ
คือโบบอกน้องว่ายังไงก็แล้วแต่มันต้องมีนะร้านเนี้ยแต่มันกดไม่ทันอ่ะวันที่ถ่ายอ่ะคือมันกดไม่ทันเลยทุกคนเขาเปิด สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ปะสองนาทีปิดเหรอแคทมา สองนาทีหมดแล้วคือเขารับแค่สิบออเดอร์ต้องกดแล้วจิ้มจิ้มเลยซึ่งโบแบบโอ้โหไม่ได้กินในวันเนี้ย คำถามคือเป็นอะไร
ออกกำลังไง
เป็นอะไร ลุงน้อยต้องยก นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ บ้านเราก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าความคุ้มค่าเป็นยังไง ปริมาณเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ และความแตกต่างเป็นยังไง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ มาร้านแรกมาเลย อันนี้หิวมากจริงนะ feeling หน้าตาเหมือนกับผัดอะไรสักอย่าง แต่เอาจริงๆนะหม่าล่าถังอะเวลาที่เราซื้อมาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ บางร้านมันก็จะมันเขาจะแยกมาเนาะ บางร้านอะแต่นี้ให้เยอะมากเลยนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ จริงเหรอ ถูกนะ ถูกนะ
เฮ้ย
โอ้
อุ้ยน่ากินมากคือนี่เป็นคนชอบกินหม่าล่าแบบโคตรๆเลยนะทุกคนเอ้ยห้าร้อยสามสิบได้ประมาณนี้แล้วก็ได้น้ำจิ้มมาสองเป็นน้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มถั่ว
น่ากิน
แต่น้ำแกงให้มาน้อยอยู่นะเฮ้ยแต่ห้าร้อยถือว่าราคาดีนะ เพราะว่า ปกติแล้วอะถ้าโบไปที่ร้านอะไม่ต่ำกว่าพัน น้ำจิ้มคือเราขอเขาป้าแคทหรือว่าน้ำจิ้มเนี่ยคือเสียเงินปะ เป็นในชุด มาค่ะเริ่มจิ้มน้ำซุปกันก่อนแม่ทุกคนหุยน่าสั่งมากินที่บ้านมากเลยค่าส่งแพงนะแต่บ้านเราค่าส่งแพงเพราะบ้านเราอยู่ชานเมืองแล้วมันไม่ค่อยมีร้านแถวเนี้ย
มา
สุนีกินได้ป่ะ
ได้พอได้นะ
หืม
อืม
อะไร
เห็นเหมือนจะเผ็ดนะแต่ไม่เผ็ด
ลองน้ำดิ
น้ำซุปกลางๆไม่ได้เข้มข้นมาก
อืม แต่ซดได้ไง
ใช่แต่สดได้จะเป็นน้ำซุปที่แบบเป็นน้ำซุปกระดูกหมูปะแล้วก็ใส่กับหม่าล่า
อืม
เลย
รสชาติโอเคนะอ่ะอันนี้เป็นเนื้อจิ้มอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้ร้านแรกเราไม่รู้ชื่อร้านนะทุกคนเราพูดแบบตามความเป็นจริงนะ
ปั๊บ
อืม
ชื่นใจ ได้ไหม
อร่อยไหม
น้ำจิ้มเป็นยังไง
อร่อยอืมอร่อยมากเพราะว่าอะไรวะน้ำจิ้มมันมีความเป็นหอมเจียวอะ
อืม
อืม
เหมือนกันอืมอร่อยอะ
อืม
อร่อยมากพอจิ้มแล้วอร่อยเลยต้องบอกก่อนว่าโบเป็นคนกินรสจัดมากแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะชอบ
แต่มานึกถึงอะไรรู้ป่ะจับฉ่าย
มันนัวนัว
ใส่ได้ทุกอย่างนี่ไงมีฟองเต้าหู้
อืม
อืม
โอ้โห
อร่อยมากทุก
อร่อย
อืม
ถ้าแบบไม่จิ้มอะ
คือมันจะเป็นรสชาติน้ำแกงเหมือนน้ำแกงต้มกระดูกหมูที่มีกลิ่นหม่าล่าแล้วมันก็มีความเผ็ดแล้วก็รสชาติอูมามิ
อืม
มันไม่ใช่ไม่เข้มข้นมากนะหมายถึงว่ารสชาติกลางๆถ้าแต่ถ้าจิ้มอะโคตรอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มจะหอม
อืม ซอสงาน้ำมันงา
อืม แล้วก็หอมกระเทียมเหมือนกระเทียมเจียวเลยอะอร่อยนะแล้วก็ออกหวานๆเล็กๆอร่อยไหมน้องน้อย
ซอสงา
อร่อยมันนุ่มดี
น้อยน้อยชอบกินหม่าล่าปะ
ชอบโดนขา
อร่อย
ขา
มันมีข่าด้วยเหรอ
นู่นน่ะไปดุนและขานี่
มีข่าด้วยเหรอ
เออ
ข่าเขาใส่ข่ามา
ขา
อร่อยอะแล้วราคาห้าร้อยสามสิบอะ
น้ำจิ้มเขาทำมาอร่อยเนาะ
สำหรับโบถ้าเต็มสิบโบให้แปด
มาให้เท่าไหร่ฮะ
ขนาดมาไม่เคยกินนะมันยังให้เลย
ให้เท่าไหร่
มาต้องให้อยู่แล้วแหละแต่ว่าให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้เท่าไหร่ฮะ
อ่ะสิบอ่ะสิบ
โอ้
อืม
อ่ะสิบเลยอ่ะสิบ
ไม่แบ่งร้านโน้นเลย
ถ้าไม่ถึงสิบทำไมฮะ
มันอร่อยนะ
ยังว่าถูกปากมา
น้องน้อยฮะ
ประมาณแปด
เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรฮะ
ยัง
สำหรับโบที่ให้แปดอะเหมือนกันเพราะว่ามันเผ็ดมันอร่อยนะแต่ว่ามันมันยังไม่ได้แบบเข้มจนแบบหืมอย่างเงี้ย
ยังไม่สุก แต่อันนี้หมูครับมะ
นั่น
แต่ถ้าคะแนนพวกความคุ้มมาโบว่ามันคุ้มนะเพราะว่าห้าร้อยอะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าเราให้อ่ะเราให้ให้
มันอร่อยคลุกมา
อันนั้น
ประมาณเก้าด้วยมันไม่เผ็ดมากแต่มันกลมกล่อมแล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะมันนัว
อืม
เข้ากัน
อร่อยมากๆอะ
เฮ้ย
อืมเฮ้ย
พอแล้วมั้ง
อีกสี่ร้านเพื่อน
จะเอาให้อิ่มเลย <laughs> ร้านเดียว
โบทำงี้ไม่ได้นะ
โบว่าคนทั่วไปชอบมากแต่ของโบโบอยากได้มันแบบเผ็ดชาเข้มกว่านี้นิดเดียวแต่ความจริงอร่อย
ไป
เฮ้ยแคทอยากเก็บไปกินอ่ะ
ไม่เสร็จแล้วโบก็ไปรวมเป็นหม้อเดียวแล้วก็ต้มไง
ไม่อยากให้ถ่ายว่ามันมันเตรียมอะไรมา มันเราเตรียมเอาทุกอย่างเทรวมกันอ่ะ
นี่
อุ้ยทำไมเยอะอ่ะ
สั่งมาเนี่ยให้ราคามันใกล้เคียงกันไง
แล้วมันได้สามเหรอสามเซต
สามเซตในราคาใกล้เคียง
อันนี้เท่าไหร่
ห้าหกเจ็ด
ฮะห้าร้อยหกสิบเจ็ดเองเหรอทำไมมันได้สามถุงเลยเนี่ย
จริงๆถ้าถ้าต่อชุดอะมันตกชุดละร้อยแปดสิบกว่าบาท
แล้วชุดหนึ่งคือเราเลือกไม่ได้ถูกป่ะร้านเนี้ย
เลือกได้สิบอย่าง
อันนี้ทุกคนเราไม่ได้รวมค่าส่งนะ อันนี้คือราคาของหม่าล่าจริง ๆ นะ
ไอ้เหี้ย
ใครคิดไว้ว่าอยากรู้หม่าล่าเนี่ย
เต็มเลยนะ
อุ้ยถามจริง อุ้ยแต่ร้านนี้คุ้มมากเลยอะ
อันนี้คือรวมกันเลยเหรอ
รวมเลยอยากเห็นปริมาณ
น่าจะล้นนะ
เหรอ งั้นก็สองก็พอ
โอ้เยอะมาก
ราคาดีอะราคาดีมากอะ
ดีที่สุด
เออ ราคาดีมากอะได้สามถุงอะถ้าให้โบทายนะ โบรู้ว่าร้านไหน หม่าล่าอาอีแน่เลยอะมา อย่างนี้นะคะคือน้ำจิ้ม แต่น้ำจิ้มจะไม่ค่อยข้นนะทุกคน ขอชิมน้ำจิ้มก่อน
ให้คะแนนเท่าไหร่
อุ้ยน้ำจิ้มไม่ข้นแต่น้ำจิ้มอร่อยนะ
ว้าว
อุ้ยอันนี้น้ำซุปหวาน
หน่อไม้ดอง
ซุปหวานมาก
อืมน้ำซุปหวาน
อ๋อเนี้ยเนี้ยนี้นัวนัวอันนี้ไปเรื่อย
อืมอันนี้อร่อยว่ะ
อันเนี้ยถ้าไม่มีกลิ่นหม่าล่าเหมือนน้ำงิ้วเลย อุ้ยนี่มีนี่หมูใช่ไหมหมูสามชั้น
อันเนี้ยไม่ได้เข้มข้นมาก แต่โบรู้สึกว่าน้ำซุปอะเขากินค่ะ ตรงที่ว่าน้ำซุปเขาหวานในเนี้ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อแต่เมื่อกี้เนื้อสัตว์มันจะเยอะเนาะ
นี่ไส้กรอกอุ้ย
อื้อหือ
แต่ร้านนี้เหมือนเขาแบบแล้วแต่เรากดนะให้บอกจะเอาอะไรในราคาเท่านี้อะไรเงี้ยแต่เลือกได้สูงสุดสิบอย่าง
ๆอ๋อ
แล้วราคาเท่าเดิมอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ราคาเท่า
อืม
แต่ร้านเนี้ยน้ำซุปหวานมาก อร่อยอ่ะ
มันจะมีหมูสามเนื้อสาม
อืม
แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีความเผ็ดเหมือนแบบพริกป่น
ให้เท่าไหร่โบ
สำหรับโบนะโบให้เจ็ด
โอ้เท่ากันเลยลุงให้เจ็ดครึ่งอ่ะ
เอาดี
เอาดีๆเนี่ยนึกไว้แล้วในใจอ่ะ
อืมอันนี้ให้ห้า
ทำไม
คือกลิ่นหม่าล่าเขาไม่ขึ้น
คือโบไม่แน่ใจว่าเราสามารถขอแบบเผ็ดได้หรือเปล่านี่โบไม่แน่ใจนะ
อ่า
สำหรับเราเราให้หกคือกลิ่นหม่าล่ามันไม่ค่อยมีแล้วมัน
ใช่
มันเผ็ดมันแบบพริกป่นเกินไปแล้ว รสชาติมันไม่ได้แบบเหมือนเหมือนหม่าล่าที่เคยกินมาก่อน
อืม
แล้วน้ำจิ้มไม่เข้มข้นก็เลยให้หก
แต่สำหรับโบโบว่า
โบไม่แน่ใจว่ามันสามารถขอเพิ่มกลิ่นได้ไหมหรืออะไรได้ไหมแต่ว่าถ้าเราดูตามหน้างานอะเนาะก็ประมาณนี้
แต่ถ้าความคุ้มก็น่าจะเกินสิบอะแต่เผ็ดมากนะร้านเนี้ยร้านเนี้ยเผ็ดแต่ไม่ค่อยมีกลิ่นหม่าล่ามากเท่าไหร่แต่เผ็ดเผ็ดกว่าร้านเมื่อกี้
แค่
อืม
โบยมีเยอะ
สามล้าน
พอแล้ว
อ้วน
ไม่เป็นหม่าล่า
ก็รู้
เข้าใจแต่มันเหลืออีกสามล้าน
ต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นร้านหม่าล่าที่ส่งถึงบ้านเหมือนกันโอ้อะไรอะซุปหม่าล่าเหรอ
อ้าว
อันนี้คือในราคาเท่าไหร่แพท
หกห้าห้าค่ะ
อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยหกร้อยห้าสิบห้าบัวว่าเขาน่าจะแบบไปหนักที่เนื้อที่แบบให้ให้มาเต็มๆแล้ว
มาว่าหนักที่น้
เออราคาแอบสูงนะ แล้วก็จะมีแบบลูกชิ้นกุ้งแบบนี้
ำมากลัวมันปุ๊บออกมาก็ดูเขามาก
ระบุก็อยู่ข้างหน้าไง
เฮ้ย
เออราคาแอบสูงนะอยู่ข้างหน้าไง
เฮ้ย
เล่นอะไร
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้แบ็คลิสต์แล้วคนเนี้ย
น้ำ
แต่ว่าร้านเนี้ยคือเขาอ่ะจะไม่ได้แบบเป็นหม่าล่าถังที่แบบปรุงมาให้เราเลยนะ เพราะฉะนั้นเรามาปรุงเองอ่ะ เดี๋ยวลองเอาขึ้นเลยแม่ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะทำแบบหม่าล่าถังนะ คือเอาทุกอย่างรวมกันในนี้เขาจะใส่เป็นเครื่องไอ้พวกเดี๋ยวมาให้อ่ะ มีพวกข้าวโพด มีพวกแบบเขาเรียกว่ายาจีนเหรอ ตู้ตามหน่อยตู้ ตู้ ตู้ พี่น้อง อันนี้คือเลิศ
มาแอบสงสัยอ่ะขึ้นชื่อว่าหม่าล่าทำไมต้องมีน้ำมันเยอะ
ก็น่าจะเป็นอาหารของเขาอะ
แม่เคยเห็นตอนที่เขาทำเปล่าเขาเอาน้ำมันอะใส่ลงไปแล้วเอาพริกก็ใส่ลงไปแล้วทอดอะรู้รู้ป่าวว่ากระทะเป็นกระทะใหญ่แบบจากโบไปนู่นอะไปไปทีวีอะไกลมากนะกระทะใหญ่มาก
โบโบเข้าใจอะไรผิดแล้วมามามาไม่ได้ถามว่ากระทะใหญ่แค่ไหนมาถามว่าทำไมก็ต้องใส่น้ำมันเยอะ
โบก็ไม่รู้แต่โบแค่แบบโบแค่อยากบอกเฉยๆเมื่อเช้าเราคุยกันเรื่องสุขภาพเพราะว่าป้าที่ลุงน้อยชอบไปนั่งที่หน้าบ้านเขาบ่อยๆอ่ะเมื่อเช้าอ่ะเขาเหมือนแบบเกรงอยู่ดีน็อกเลย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดเนาะเพราะว่าอยู่ดีๆครึ่งซีกอะเกร็งไปหมดเลย แล้วคราวนี้ลุงน้อยเขาก็แบบเศร้าตอนเช้าก็เลยบอกว่าเออเราต้องแบบดูแลสุขภาพนะ แบบพวกน้ำมันบางทีเราต้องเลือกกินก็เลยจะแบบไปกินน้ำมันที่เป็นน้ำมันข้าวใช่ปะน้ำมันรวงข้าว
น้ำมันลำข้าว น้ำมันรวงข้าว
จะไปกินน้ำมันลำข้าวแล้วลุงน้อยบอกว่าอะไรเอาตรงนี้แหละ บี เจ็ด พูดเป็นเล่นนะดูดิ
น้ำมันก๊าซอ่ะ
เอ๊ะกินได้เหรอ
ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพูดเล่นนะนั่นแหละทุกคนโบอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะ
อร่อย
แต่ว่าป้าแกก็ประมาณ แปดสิบนะแปดสิบแปดอ่ะ
เมื่อเช้านี้ประคองแกไปขึ้นรถ
ก็ขอให้ป้าหายนะคะ แล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันตลอดไป
วันนั้นลุงน้อยอ่ะจะอ้วกแล้วมึนหัวแล้วบอกบอกลุงน้อยอยู่ไหนลุงน้อยบอกเนี่ยนั่งอยู่บ้านป้านี่แหละกลับจากธุระก็เลยรีบแวะเข้าบ้านป้าแล้วก็บอกว่าเออลุงน้อยเป็นไงบ้างแล้วคือป้าแกดูแลลุงน้อยดีมากอ่ะ
คือแบบแกน่ารักมากบอกว่าให้กินยาแล้วหนูอะไรเงี้ย
ก็ขอให้ป้าหายไว
แต่เนื้อได้เยอะเนื้อได้เยอะจริงโบว่ามันน่าจะแบบไปราคาสูงที่เนื้อ แต่โบคิดว่าโบรู้นะว่าที่ไหนนะน่าจะเป็นเลิศเลิศปะถ้าโบลองทายดูอะเพราะว่าเนื้อมันเป็นเอกลักษณ์อะ
กินจนจำได้เลยเหรอ
เออโอ้โหแม่โบนี่ใคร แล้วเดี๋ยวลองทายดูสิว่าโบพูดถูกไหมแต่อันเนี้ยเขาจะใส่ทั้งหมดไม่ได้ปะมันต้องแบบจุ่มแล้วกินเลย น้ำจิ้มเขาทำมาให้สองแบบก็คือเป็นน้ำจิ้มที่ใส่งากับไม่ใส่งา อีตัวเนี้ยคือตัวอร่อยเลยนะไอตัวงาเนี่ยอ่ะแล้วชิมก่อนนะขอชิมน้ำจิ้มหน่อยอร่อยมาก
ตัวนี้ระโบ
แม่แม่เดี๋ยว
มากินน้ำซุป
อินเสิร์ตก่อนนะ
ไม่ใช่
อืมอร่อยมาก
อืม
ส่วนอันเนี้ยจะเป็นน้ำจิ้มแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่งา แต่บอกว่ารสชาติน่าจะคล้ายๆกัน อันนี้ใส่แต่ซีอิ๊วตัวเนี้ย
มันเป็นสูตรซีอิ๊วกับสูตรงา
แต่บอกว่าสูตรงาอร่อยกว่าซีอิ๊วอาจจะเค็มโดดไหมคะ
กินหมาล่ามาแล้ว
อ่ะชิมน้ำซุปกันก่อนพี่น้องมา
โบ๊ะ
โอ้ my god น้ำซุปโคตรหอมน้ำซุปโคตรหวานหวานมากอะน้ำซุปอะแล้วก็หอมด้วยนะมีหอมกลิ่นแบบเขาใช้อะไรต้มมาลุงน้อยลองชิมลองชิมดูสิ
อร่อยเหรอ
ใช้หม้อต้ม
อืมอร่อยอันนี้อร่อยเลย
มันคือแบบใกล้จีนมากๆเลยอะ
เอาจริงๆถ้าถ้าให้เราดูตามปริมาณอะมันอาจจะน้อยหมายถึงว่าเครื่องมันอาจจะน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เป็นหม่าล่าถังที่ว่าเขาจะใส่ให้ทีละนิดอะ
อันนี้มันเป็นชาบูแล้วไง
ซึ่งถ้าเราเอาดูตามรสชาติบอกว่าอันเนี้ยก็อร่อยนะเฮ้ยแต่มันลื่นอะกลัว
ตัวเดียว
กินหม่าล่าต้องถอดเสื้อกิน จะได้ไม่ต้องเลอะ
อือหือ ร้านนี้บอกเลยอร่อยอือหือ
ผักก็อร่อย
อืม
โอ้ลูกชิ้นอร่อยมากเลยนะ
ลูกชิ้นกุ้ง
เดี๋ยวขอกินได้ยังฮะ
ยัง
อือหือ
มันหนึบหนับหนึบหนับ
อร่อยเนื้อโอเคนะ
ใช
อันนี้มันต้องจิ้มแล้วขึ้น
่
ที่จริงได้ใช้ช้อนจบเลยนะมา
เออมันจะไปกีบทำไม
<laughs>
แม่ขอโทษนะตุนลูกชิ้นกุ้งเหรอ
ฮะ เออ กลัวคนแย่งอร่อยอ่ะเออ
อ่ะเธอ เด้งๆอะฮะ
เออ
อือหือ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ขอชิมกุ้งอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้โห
ถามจริงๆ
ล่า
อย่านะ
เออ
ร้านนี้ดีว่ะ
เอออร่อยอร่อยว่ะ
เด่นมากเลยกุ้งอ่ะ
เด่นจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอนะ
ใช่เราไม่เคยชมใครนะอร่อยบอกอร่อยอ่ะ
ล้างก่อนมันมัน
โบขอกุ้งหน่อย
อุ้ยกุ้งอร่อยว่ะ
เนาะดูสิเอา
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
ลองลองดูว่าเออไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ
อุ้ย กุ้งอร่อยมาก
งมงมดิม้วยงมดิ
ไม่มีมันถ้ามีมันลอยถ้ามีลอย
มี ไม่มันมีกุ้งประมาณกี่อัน
มันมีอยู่ห้าหกอันเองมากินคนเดียวอ่ะ
กล้อง
โอ้โห
อร่อยมาก
ขอหน่อยดิ
อ่าอันนั้นครึ่งหนึ่งแบ่งกันไป
โอ้โหนี่
อ่ะให้คะแนนเธอให้คะแนนเท่าไหร่
อุ้ยอันนี้โบให้เก้าเลยอะแต่ถ้าเทียบกับความคุ้มอะมันก็จะต้องให้สองร้านนั้นถูกปะแต่ถ้ารสชาติอันนี้มันก็ค่อนข้างแบบอร่อย
อืม อืม
มาว่าร้านแรกอ่ะอร่อยเลย
เข้มข้น
อืมมาเท่าไหร่
เข้มข้น
อันนี้มาให้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้เหรอให้ห้าอันนี้ให้สี่
ร้านแรกแกให้ห้าปะ
ให้สี่ฮะมา
ฮะ
ต่ำกว่าร้านเมื่อกี้ฮะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้องให้หกเพราะว่าลูกชิ้นเขามาแรง
แต่ร้านแรกผมให้ห้า
ลุงน้อยให้เท่าไหร่
มาหา
ร้านแรกผมให้ห้า
สิบสิบ
ไม่ร้านสองร้านสองมาม่าให้ห้า
เออร้านสิบ
ร้านแรกแม่ก็ให้ห้า
ร้านแรกให้สิบเลย
ใช่เหรอ
แล้วแม่ค่อยเปลี่ยนใช่
เออลุงน้อยให้เท่าไหร่
แต่ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะทุกคน
ร้าน ร้านนี้ให้แปดเลยอ่ะแปดครึ่งเอาลูกชิ้นไป
อืมแต่ร้านนี้โบให้เก้าเลยแต่ว่าถ้าถ้าเทียบกับคะแนนที่แบบคุ้มอ่ะต้องให้สองร้านนั้นแต่ร้านเนี้ยมันจะแบบเออไอ้นี่กว่านิดนึงแต่มันก็จะราคาสูงขึ้น
เยี่ยม
แต่ร้านนี้เราให้เจ็ดเพราะว่าน้ำซุปมันหวานมันหวานไปเวลากินกับน้ำจิ้มที่หวานอ่ะ
ที่ใช้ได้ป่ะ
มันทำให้หวานไปเลย
ครับครับ
อันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบนะเพราะว่าไอ้คะแนนที่เราให้อ่ะมันคือแล้วแต่บุคคลอ่ะ
ใช่
อย่างเราตักอย่างนี้ให้ปั๊บเนี่ยเขาเรียกลูกเขยให้หลานใช่ป่ะ
เราเป็นลูกเขยเหรอ
เออไม่ใช่นี่ว่าลุงให้หลานเขย
เอ
ยังไม่เป็นละเขย
อ
อ๋อยังเหรอ
เลย
ยังยังไม่ใช่ยังไม่รู้ว่า
ยังยัง
อ๋ออ๋อ
คนไหน
ใช่ต้องดูกันไปก่อน
โอ้โหลูกชิ้นติดเลยม้วยน่ะ
หยุดปากเลยไปแล้ว
ยังยังหวานอยู่เลยอ่ะ
อร่อย
เวลาลุงน้อยอร่อยนี่สังเกตง่ายเนาะก็จะพูดเยอะมาก
อืมกุ้งเกี๊ยวอ่ะ
อิ่มแล้ว
แต่น้ำจิ้มที่เขาปรุงมาให้มันอร่อยอ่ะ
ตอนนี้ยังชอบร้านแรกมากกว่าอยู่
ให้เทียบกับความคุ้มเพราะอะไรว่าให้ร้านแรก อันนี้คือร้านที่สี่ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยสิบบาทค่ะ
ให้เยอะนะ
แนวแนวแนว
เดี๋ยวหนักกว่าสุที
เออเพราะว่า
แนวแนวแนว
น้อยเบาๆเบา
โอ้โหแต่น่าจะเข้มข้นอ่ะ
นี่คือแบบพริกน่ากลัวมากข้างล่างอ่ะโอ้โหนี่โคตรเข้มข้นเลยอ่ะแต่ว่าเพื่อนที่เขาไปอยู่จีนมาเขาบอกว่าปกติแล้วคนจีนเขาไม่ได้ซดน้ำแบบนี้ถ้าเป็นน้ำที่เป็นน้ำมัน
เขาเอาแค่กิน
เออแต่น้ำจิ้มดูดีมากเลยอ่ะน้ำจิ้มดูแบบมันแน่นอ่ะพี่กับพี่
โอ้ร้านนี้สุดกินหม่าล่าปลาเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมน้ำจิ้มมันก่อนดีกว่าอุ้ยน้ำจิ้มอันนี้ดูแบบดูข้นมากเลยอ่ะน้ำจิ้มอร่อยมากอันนี้น้ำจิ้มคือหวานเลย
<coughs>
ส่วนอันนี้น่าจะแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งมาให้อ่ะไม่น่าจะสำหรับคนกินเผ็ด
ใส่ถั่วให้ด้วย
น้ำจิ้มใส่อะไรเข้ามาเหมือนกุ้งแห้งเลยอ่ะ
น้ำจิ้มอันนี้ได้เลยอร่อยมากเลยอ่ะ
เนื้อก่อนเลยดีกว่า
อันนี้คือหมูใช่ไหม
ถามมันดูสิ
หนูขอกินสักชิ้นนึงเถอะ
ใช่หมูไหม
เฮ้ยแต่น้ำซุปน้ำซุปได้นะ
กินอันนี้
น้ำซุปกลมกล่อมต้องเลือกให้มันไม่โดนน้ำมันนะ
ไม่หวาน
เออไม่หวานแต่มันกลมกล่อมโอ๊ย
ใครล่ะ
กูแม่อะดู
เฮ้ยไม่
มีการถามใครล่ะ
เดี๋ยวดูกล้องเลย
แต่มันกลมกล่อมแต่มันกลมกล่อม
เออไม่แต่เขาแยกมานะ
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยว่ะคุณภาพดีนะ
อืม
น้ำจิ้มคือแบบ
กลมกล่อม
กลมกล่อมมาก
น้ำซุปอันเนี้ยอร่อยเลยเชื่อปะ
อันอันนี้เป็นสิ่งที่แพงนะโบเคยไปกินร้านหนึ่งอะเขาบอกว่าอันนี้ถ้าสั่งเพิ่มอะอันละสิบบาท
ไม่สิบบาทนี่ครึ่งหนึ่งนะใช่ปะตอนนั้นนะ
เออเล็กด้วยแต่ไม่ใช่ร้านนี้นะหมายถึงว่าเคยไปกินที่ร้านหนึ่ง
มันคล้ายๆบวบกับมวย
ที่อาบน้ำเหรอ
เออลุงไม่กล้ากิน
เขาก็เอาอันนั้นแหละมาทำลุงน้อย
ใช่ป่ะมันเหมือนนั่นน่ะเหมือนลูกบวบอ่ะ
ไอแคทแต่น้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยนะหวานๆนะอันนี้คือเขาแบบไม่ไม่ได้เป็นสายเผ็ดอะอันนี้
อุ๊ยอร่อยนะ
ตัวไหนไม่เอา
อืมอร่อยอืมอันนี้เนื้อแยกออกอยู่นะมะว่าไหนเนื้อไหนหมูอะ
ไม่
หมูนั่นน่ะมันร้องอยู่นะ
โอ้โอ้
หมูแน่นะถ้าเกิดว่าไม่ใช่มัดถุยใส่หน้าโบเลยนะ
ใช่ยังไงก็หมู
ใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเต้าหู้
อ่ะหมู
เต้าหู้แบบไม่ได้ทอด
อร่อย
ข้าวโพดมีป่ะดูดีมีข้าวโพดป่ะ
โอ้แต่น้ำซุปอันนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยถ้าเทียบกับราคาโบให้เก้าเลยร้านนี้ราคาก็ดี
ร้านนี้ให้แปดเลยเพราะน้ำซุปดี
ไม่ให้ละ
มาค่ะเอ้ยแต่โบชอบเต้าหู้อันนี้นะเต้าหู้อันนี้อร่อยเหมือนกันนะคือโบว่ามันเหมือนกับอีเต้าหู้ม้วนม้วนม้วนนั้นอะแต่ว่ามันแค่ไม่ได้เอาไปทอดปะ
ใช่
ใช่
อร่อย
ตั้งแต่กินหม่าล่าเป็นไม่ได้กินสุกี้อีกเลย
เดี๋ยวนี้หม่าล่าดังมาก fever มากโบเคยถามทุกคนแล้วว่า
มันจะมียุคที่ฮิตชาบูมาฮิตหมูกระทะแล้วมันจะมียุคอะไรที่ฮิตอะไรต่อไปซึ่งเนี่ยไงคำตอบหม่าล่า
มาทีแรกย่างเนย
แต่
เออใช่
ใช่หายไปเลย
บิววิ่งตะเวนกินย่างเนยกัน
แต่หม่าล่าคนคนชอบเมื่อก่อนจะเป็นย่างแบบเสียบไม้
อ่า
อ่าใช่ใช่แต่ตอนนี้คือชาบูหม่าล่า fever มาก แต่ก่อนพอพอแมนเดี๋ยวเจอกันแน่เราสั่งมาไม่ได้อะเต็มอะ
ย่อเร็วอะ
ร้านเนี้ยกำลังเป็นกระแสเลยซึ่งเรายังไม่เคยไปกินเลยนะ
แล้วเราจะทำยังไงจะได้เข้าไปกิน
ก็เดี๋ยวจะไปกินวันที่สิบสองนี้แต่ว่าเราต้องไปรอร้านเปิดอะเพราะไม่งั้น
เพชร
ใช่
อะก็จะเต็มเหมือนกัน
อ๋อสิบสอง
อันนี้คืออะไรอะ
อ่า
แม่เหมือนคนเมานะ
อ่าไม่ใช่บุก
วอสุน
อ๋อรู้แล้ว
อ่าเป็นเป็นผักเป็นผักเขาเขาเขาปอกมาผักคะน้าเขาปอกเปลือกผักคะน้าฮ่องกง
ผักกาดนะฮะ อ๋อ
ไม่ไม่ใช่มันเขาเขียนว่าต้นผักกาดหอม
อ่ะ
อ่ะสรุปนะอะไรว่าให้เก้าเต็มสิบเลยเพราะว่าราคาได้รสชาติโคตรได้จบ
มะพร้าวฮะ อืม มะพร้าวกาด
แมวเทนะ
น้ำจิ้มอร่อยมากอยากให้รู้ว่าเอาไปเทไหนฮะ
เทที่นี่
แต่เราไม่ได้ทิ้งนะเนี้ยสาบานเลยนะว่าจะกินเพราะว่ามันต้มมันก็เป็นหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเอาไว้กินอีก
อืม
เดียวกันไง
มาให้ร้านไหนฮะที่ชอบ
ร้านแรก
เหมือนผมฮะผมไม่ให้ร้านแรกอร่อย
จริงเหรอ
เราชอบร้านแรกลุงน้อยชอบร้านไหนฮะ
ร้านหน้าว่างร้านตรงป้อมยาม
หมูชอบร้านเมื่อกี้ว่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำจิ้มมันเลิศอ่ะ อันนี้ถ้าให้เดาเลยปะ
ร้านนี้จะสังเกตเลยว่าแพ็กเกจจิ้งเขาเนี่ยมาดีเลย
อันนี้รู้อันนี้รู้เลยว่าร้านไหน
ซี คิว เค
อุ้ยมีหมี่ด้วย
ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะโบคิดว่ามันน่าจะเป็นไฮตี้เหล่าแน่เลยเพราะว่ากุ้งมันเป็นอย่างเงี้ย
ไส้ ไส้เป็ด
ร้านนี้ดูดีเลยอร่อย
อันนี้เท่าที่รู้สองน้ำซุปนี้ให้เทรวมกันเหรอ
ซุปอันนั้นเขาเขียนว่าเป็นน้ำชาคุณบอก
นี่น้ำชา
อ่าใช่เขาจะเติมน้ำชา
อ๋อน้ำชาอ่ะ
ขาชา
อันนี้เท่าไหร่คะ
หกร้อยหกสิบสองค่ะ
อุ้ย
ตังโมเดียวเนี่ยนะตังโมเดียวเนี่ยนะ
อุ้ย แม่
ตกใจตังโมเดียว
อันนี้กินแตงโมก่อนกินกินแตงโมโชว์ก่อนอันนี้ของลุงน้อย
ขอชิมนี้ชิมนี้
อืม
ชื่นใจ
หมดแล้ว
หวานมากอร่อย
เป็นไง
แม่ต้องต้องอบรมอ่ะนิดนึงอ่ะเอานิดนึง
ไม่ไปครับ character เขาก็ช่างเขา
แบบลุงน้อย เท นี่จะเป็นอะไรอ่ะเหมือนมะเขือเทศเลยน้ำมันเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
รู้เลยชัดเลยเนี่ยน่าจะที่เหล่าแน่เลยเพราะว่าอะไรวะน้ำจิ้มมีหมูสับนี่มันเป็นแฟนพันธุ์แท้ได้เลยเนี่ยรู้แล้วสามร้านอ่ะ
เทนะอย่าปล่อยนะ
เทหมดโบจะปล่อยทำไม
ก็เดี๋ยวปล่อยแล้วอยู่
โอ้น้ำจิ้ม
ผู้ชอบตอนที่อะไรรู้ป่ะม้าช็อตวันนี้คือแบบ
นะ
shot of the day เลยนะ
ใคร ใครใคร
แตงโมอันเดียวอะนะอันนี้คือตลกมาก
ตังโมเดียวเนี่ยนะตังโมเดียวเนี่ยนะ
โอเคใส่เครื่องเลยไหม
สำหรับสำหรับโบโบยังแบบรู้สึกว่าน้ำจิ้มอาจจะแบบซีอิ๊วอะ
เราจะไปทำเขาไม่ได้เขาให้มาอย่างนี้
ซีอิ๊วมันเค็มโดดนิดนึงแต่มันเป็นสูตรของเขาที่มัน
โอ้
ใช่
อยู่มาในเซตนี้
โห
ใช่อะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม
แต่ถ้าไปที่ร้านมันไปปรุงได้เพราะว่าเขาให้ไปใส่น้ำเพิ่มใช่ป่ะ
โอ้ จะเพิ่มก็บอก
แล้วแม่ลงขึ้นอะไรอ่ะ
ไม่น้ำอยู่นี่เดี๋ยวเติมให้
เราว่าเราว่าอากาศมีผลไหมแบบอากาศร้อนแล้วทำให้เราร้อนขึ้นอ่ะ
เธอหมายถึงแม่เหรอสุ
เรา
ไม่ทุกคนเลย
โอ้
อากาศร้อนแล้วทำให้เราร้อนขึ้นอ่ะ
ขอโทษแม่ยัง
ไม่ไม่ได้ว่าใครเลย
แต่คนที่อารมณ์ร้อนมีอยู่คนเดียวนะตอนนี้ แล้วว่าอากาศร้อนมีผลนะ
โอ้
ต้องมีอะไรผิดพลาด
ใช่ฮะ
อะไรอ่ะ
ทำไมเอ่ย
เอ๊ะเอนั้นมันเป็นชาแบบชากินแน่เลย
เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่น้ำชาเขาเอาไว้เติมอยู่แล้วเออ
อ่าเขาใช้น้ำชานะ
ไม่ชากิ
ชาฟักเขียวอะเหรอคุณน้อย
ถ้าชาฟักเขียวเขาจะใส่เป็นไอ้นี่มาดิ
ถ้าเราชิมแล้วมันหวานอะชัดเจนเลย
ชิมก่อน
เฮ้ยแม่ระวังร้อน
ยั่ว
อ่าชัดเจนหวานเจี๊ยบ
เอาไหม
จริงเหรอ
หวานเจี๊ยบ น้ำคือหวานเจี๊ยบเลยอะ
ชื่นใจ
จริงเหรอ
ติดตาตรงที่ว่าตอนเราไปกินซิลเคอ่ะเขาจะใส่น้ำชา
ใช่เขามีน้ำชาไง
แล้วก็สี แล้วน้ำชาก็คือสีนั้นเลย
ใช่เราเลยเข้าใจว่าใส่ได้ไง
แต่ถ้าถามโบนะอร่อย
อร่อยไปอย่าง
ใส่น้ำ
ถ้าถ้าถ้าแคทไม่ได้บอกว่าเป็นน้ำฟักอะโบก็จะคิดว่าเป็นสูตรของเขาเฮ้ยแต่ไม่แย่นะอร่อยนะแต่เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นชาฟักเราเลยรู้สึกว่ามันแบบว้ายอะไรอย่างเงี้ย
หมดไหม
ระวังระวังแม่ระวังร้อน
ร้อนอยู่นี่
มาทำไมเป็นคนตลกขนาดเนี้ยต้องบอกก่อนว่าหม่าล่ามันจะมีหลายอย่างถ้าหม่าล่าที่เขาอะ
เอาน้ำซุปหม่าล่าไปผสมกับน้ำซุปกระดูกหมูอะมันก็จะเป็นรสชาติอีกอย่างที่มันซดได้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันคือหม่าล่าเลย
น้ำซุปเขาอะซดไม่ได้ตอนถ้ามาตอนแรกนะถ้าเราไม่ใส่น้ำ
ใช่มันต้องมาเติมน้ำเปล่าเพิ่มเรารู้สึกว่าถ้าเราไปตักเองน่าจะน่าจะค่อนข้าง work แต่ว่าถ้าเป็นสูตรของเขาอะมันจะค่อนข้างเค็มโดดเนาะ
อันไหนเค็ม
อันนี้น้ำจิ้มเค็มโดด
อันนี้เค็มโดดแต่อันนี้หวานก็เข้ากัน
แต่มันเป็นน้ำฟักอันนี้น้ำซุปเราไม่น่าจะเอามาเปรียบได้เพราะว่ามันเราเทผิดอะ
ไม่เป็นไรได้
แต่ลูกชิ้นกุ้งอร่อย
อือหือมันกุ้งอร่อยจังอันนี้คุณภาพน่าจะดีเลยอะแต่ว่าราคาหกร้อย
โบเม็ดอะไรวะมันซ่าในปากอะ
อืมเม็ดลูกหมา
หมาล่า
แต่ความจริงเขาไม่ได้เรียกเรียกว่าเม็ดลูกหมานะคำว่าหมาล่าแปลว่าชา
เนี่ยมันชาอยู่เนี่ย
อืมให้มาชานี่
แล้วอีล่าล่ะ
อีล่านี่จะเป็น
เออมันแปลว่าอะไรอีล่า
เป็นเด็กฮะภาษาภาษาเหนือเป็นแบบอีล่าอีล่า
เออใช่
ภาษาเหนือเหรอเรานึกว่าอีสาน
ใช่มีผู้ชายอยู่คนนึงเขาชอบเรียก
อีล่าอีล่า
อีล่าเป็นยังไงอีล่าเออประมาณนี้สบายดีสบายดี
เป็นได้ของอีล่า
แล้วยี่ล่า
ยี่ล่าเป็นผัก
ชาชาว่ะ
อันเนี้ยคุณภาพดีก็คือเนื้อดีน้ำซุปก็ดีแต่ว่าเราเทผิด
ชอบร้านแรก
เออร้านแรกอร่อย
ร้านแรกอร่อย
กับร้านที่สามอ่ะ
อ่าโบชอบร้านแรกร้านที่สี่
จำอะไรไม่ได้โบกินแล้วหมด
โบให้ร้านเนี้ยให้เจ็ดเพราะว่าอ่ะด้วยราคาด้วยแต่ว่าโบรู้สึกว่าร้านเนี้ยถ้าไปนั่งกินที่ร้านโอเคไงแต่ว่าพอแบบสั่งไปกินที่บ้านแล้วก็เหมือนกับมันได้น้อยอ่ะอืมประมาณนั้นแล้วน้ำจิ้มอ่ะที่เขาปรุงให้เป็นสูตรเขาอ่ะสำหรับโบมันรู้สึกว่าเค็มโดดแต่ว่าเนื้อดีนะเนื้อดีก็ก็คือให้ประมาณเจ็ดเพราะว่าด้วยด้วยความคุ้มด้วยอะไรด้วยรสชาติอะไรเงี้ยแต่จะดีหรือไม่ดีนี่มันอยู่ที่น้ำจิ้มเหมือนกันนะ
แต่ให้อันดับหนึ่งเลยคือร้านแรก
รอเธอชอบร้านแรกเหรอ
ชอบร้านแรก
โบให้ร้านที่สี่ที่หนึ่ง
แล้วก็ร้านที่มีลูกชิ้นอร่อยอร่อย
ร้านไหนวะแม่ชอบร้านไหน
ร้านแรก
ร้านแรกคือร้านอะไร
ไม่รู้
จำได้ใช่ไหมร้านแรกที่เราต้มกันเหรอ
ใช่
เฉลย
อันเอออ่ะเฉลยนะแป๊บนึงนะร้านที่สองโบรู้ร้านที่สองคืออาอีร้านที่สามอ่ะเลิศเลิศแล้วก็ร้านเนี้ยไหตี้เหลาเธอทายออกปะ
ไม่ออกสักร้าน
อ่ะลุงน้อยทายออกไหม
ออกอันนี้ที่เหลาอ่ะ จากการชิมมาตลอดชีวิตหม่าล่าเนี่ยที่ไหลอ่ะ
ไหตี้เหลา
เออแล้วก็พลิกแปลเขาสิ
อ่ะเฉลยร้านแรกค่ะ
ร้านแรกชื่อว่าร้านเจียปึ่ง
ได้พอได้นะ
เห็นเหมือนจะเผ็ดนะแต่ไม่เผ็ด
น้ำ
น้ำซุปกลางๆไม่ได้เข้มข้นมาก
แต่ซดได้
อยู่ตรงไหนอะ
เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ด
อร่อยเจ๊ปึ่งชื่อร้านเจ๊ปึ่งเจ๊ปึ่งแปลว่าอะไร
อร่อยไหม
กินข้าวอร่อยไหมก็คือ
เจ๊ปึง
หอเจ๊หม้อ
อ๋อเจ๊หม้อคือกินเสร็จยังไม่ใช่เหรอ
หอเจ๊หม้อแล้วว่าอร่อยไหมหอเจ๊หม้อคือกินเสร็จหรือยัง
ไปไหน
เสร็จหรือยัง
อ่ะแล้วร้านที่สองหม่าล่าอีถูกไหมถูก
โอ้ว่าจะตายแล้ว
หม่าล่า
อ๋อเนี้ยเนี้ยนี้นัวนัว อันนี้ไปเรื่อย
อันเนี้ยไม่ได้เข้มข้นมากแต่รู้สึกว่าน้ำซุปอะเขากินค่ะตรงที่ว่าน้ำซุปเขาหวานแต่ถ้าถ้าเทียบที่สุดทั้งทั้งหมดนะหม่าล่าอีคุ้มสุดสามถุงถูกที่สุดเลยอะให้เยอะ
ถุงละร้อยแปด
อันที่สองถุงละร้อยแปดสิบเก้าเองเหรออุ้ยราคาแบบราคาดีนะ
กินสองคน
ถ้าเกิดแบบอยากกินหม่าล่าแล้วแบบในราคาที่ประมาณเนี้ยบอกว่าอาอีโอเคอันที่สามเลิศเลิศใช่ไหมใช่เพราะว่าเลิศเลิศอ่ะจะมีเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์มากเนี่ยจำได้มันคือแบบใกล้จีนมากๆเลยอ่ะ ร้านนี้บอกเลยอร่อย
อร่อยอ่ะ
เนื้อเขาจะหั่นเขียง
เออเนื้อเขาจะใช้มีดหั่นเขาจะไม่ได้สไลด์ไม่เดี๋ยวก่อนนะไออันนั้นอะคือที่ลุงน้อยบอกกุ้งอร่อยปะลูกชิ้นกุ้งอะอันที่สามใช่อะลุงน้อยอันนั้นคือเลิศเลิศที่โบเคยพาไปกินตอนเลี้ยงพีทอะเลี้ยงอ่ะร้านที่สี่ไม่รู้ว่าร้านอะไรร้านอะไรคะโบรู้จักป่ะโบอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งขอทายร้านที่สี่เธอเธอทายถูกปะ
เพราะว่ามันเผ็ด
ร้านนี้เดี๋ยวรู้เลย
ไอร้านที่เราไปกินอ่ะ
ร้านที่สี่พูดได้นะอีเกิ้งโภชนาป่ะ
ขายมาก
นั่นน่ะ
อ่ะเฉลยเลย
นี่จ้ะ
โอ้
อ่า น้ำซุปได้นะ
กินอันนี้
น้ำซุปกลมกล่อมคุณภาพดีนะ น้ำจิ้มคือแบบ
กลมกล่อม
กลมกล่อมมากเอ้ยกูชอบอันที่สี่ด้วยอันที่หนึ่งอันที่สี่ชอบแต่ที่จานนี่ถือว่าราคาดีนะแล้วคือน้ำจิ้มมันข้นเข้มข้นโบจำได้มันหวานหวานเอาหวานหวานชอบส่วนอะไรที่เราชัวร์เพราะว่าอะไรปะ signature คือแล้วน้ำจิ้มมีหมู
ไม่เป็นไรได้
แต่ลูกชิ้นกุ้งอร่อย
อือหือมันกุ้งอร่อยจังเนื้อดีน้ำซุปก็ดีแต่ว่าเราเทผิด
ไอ้ที่โบชอบกินกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนคือไหที่เราจะมาเป็นร้านแรกๆเลยนะที่เป็นชาบูหม่าล่าที่เรารู้จักประมาณนั้น
เอาถือว่าอร่อย
อร่อย
ชอบร้านแรกกับร้านที่สี่แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆเลยนะแต่ละร้านเรา
อร่อยทุกร้านแต่ว่าความแตกต่างไม่เหมือนกันเราจะไม่ว่าร้านใดร้านหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกร้านมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ทำไมต้องทำตัวจริงจังขนาดนั้นน่ะ
อยากจะจริงจังขึ้นมามั่งไง
รู้ป่ะเดี๋ยวโบขอเดี๋ยวโบขอเผาม้าก่อน คือว่า
ยังไม่ตาย
ไม่ใช่ ร้านแรกคือแม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนกับพวกหม่าล่า
ใช่
แล้วร้านแรกอะมาถึงอะเขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้เกณฑ์อะไรในการวัดเว้ยเก็บพุ่งคือ
แกไม่พูดแก
ร้านอากาศมันร้อน
ก็ได้มามี
มามีก็คือตอนแรกก็คือแกให้ร้านแรกเลย โบลืมตัว
ทำไมเอามามีกับมาม่า
มามีให้ร้านแรกเท่าไหร่รู้ป่ะห้าเต็มสิบพวกเราหันไปปุ๊บคือมันไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้นะแต่ว่า
มันไม่ค่อยกินเขาเลยไม่รู้แล้วมาคือเหมือน ให้ไปอย่างนั้นนะ
เราสรุปให้ว่าเอาจริงๆอ่ะอย่างที่มาพูดถูก
อ่า
แต่ละร้านมีเอกลักษณ์เพราะว่าโบเคยฟังมาหม่าล่ามันไม่ได้มีแค่หม่าล่าในแบบเดียวนะ
อ่า
มันมีหม่าล่าหลายหลายแบบหลายมณฑล
ถ้าสรุปก็คือแต่ละร้านมีสูตรของตัวเอง
ใช่ แล้วแต่ใครจะชอบร้านไหน ซึ่งที่เรามาคอมเมนต์ในวันนี้มันเป็นแค่ความชอบของเรา
ใช่
คือมันอร่อยทุกร้านแต่
อร่อยทุกร้านจริง
แต่ละสูตรอ่ะมันไม่เหมือนกันและคนชอบก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่อ่ะลุงน้อยพูดหน่อยสิเขาพูดกันมาดีหมดเลย
ชอบแล้วที่ร้านที่อยู่โคราช
อันนี้ร้านอะไรครับ
เป็นฝ่ายหม่าล่า
เสียดายที่เราอิ่ม เราอิ่มมาทุกร้าน
จะย้อนไปไกลอยู่ปะ
เราอิ่มมาทุกร้านเรามาลงร้านที่มันอร่อยเรากินไม่ลงไงแต่เราได้แต่นั่งมองไง
เป็นไฟรายกรอบตลอด เย็นยังกรอบอีกอะ
ทำยังไงก็ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยว insert ให้ว่าร้านไหนที่แบบมาพูดที่อยู่โคราชนะ อันนี้ยังไม่กินเลย เป็นไฟหม่าล่าชีส dip เราต้องกินกันเยอะอยู่
ต้องลองดู
อร่อยมาก
ไม่เปิดกรุงเทพบ้างสิคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นชาบูนะอันนั้นเขาเป็นแบบหม่าล่าย่าง
เออ
ก็วันนี้เอาจริงสนุกสนานนะ สนุกไหมเพื่อน
อันนี้ร้านไหนครับ
อันนี้ร้านไอ้เต้าไห
เต้าไหนะคงเดินไม่ได้
โอ้ยไม่จะบอกว่าอะไรป่ะ
เดี๋ยวนี้ชอบไปเลยป่ะพอมีความสุขมากๆอะแล้วจะชอบแบบ shot feel ตัวเองอะว่าแบบเชี่ยแล้วเดี๋ยวความสุข
มาดีใจนะกับลุงน้อยที่โบทำให้โบมีความสุขดีใจอะ
ไม่ใช่ต้องต้องพูดก่อนว่าชอบ shot feel ตัวเองว่าแบบแล้วความสุขเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่อยู่ไปตลอดไงเข้าใจใช่ป่ะวันหนึงก็ต้องมีใครไปอะเนาะ
ไม่เพราะฉะนั้นเรา
มันเป็นเรื่องปกติที่คุยกันได้
มันเลยให้เราอ่ะศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจ
ถ้าใครจะไปอ่ะมาไปก่อน
สุล็อก วันนี้จะ match of the day เลยนะ ให้อะไรรู้ป่ะ ให้แตงโมหกร้อยแปดสิบ
แตงโมเดียวเนี่ยนะ
กับเท้าไห
เต้าไห
ให้สองอันนี้เลยตลกมาก เอาวันนี้ก็สนุกสนานถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อยากให้เราทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์
แล้วถ้าปักตะไคร้อ่ะ
ปักตะไคร้ก็คือไม่ได้ต้องต้องฝนตกก่อน โอเคตอนนี้บ๊ายบาย
บาย